เมืองที่ค่าครองชีพถูกที่สุดในโลกนี้ห้าเมืองที่เราอาจจะอยากไปใช้ชีวิตที่นั่น แปลกดีอ่าใน top ไฟว์ นี้นะครับไม่มีเมืองไหนในไทยติดอันดับกับเขาด้วยเลย ก็ต้องมาดูกันว่าเขาเอาปัจจัยไหนบ้างที่มาคำนวณว่าเมืองตรงนี้ถูกที่สุดนะครับ เพราะว่าของประเทศเราเนี่ยเคยภูมิใจ เคยภูมิใจก็คือเราอันนี้ไม่ได้นับว่าเออมีความหลากหลายหรืออาหารหรืออะไรพวกเนี้ยก็คือเอ่อเคยเราเคยภูมิใจว่ามีคนที่อยากมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศของเรามากมายใช่ค่าครองชีพยังคงถูกอยู่วงเล็บสำหรับคนต่างประเทศอ่ายังคงถูกอยู่ใช่แต่ว่าอย่าลืมว่ามีคู่แข่งอยู่ด้วยนะ ก็คือไม่ใช่ว่าดีดีที่สุดจนกระทั่งไม่ต้องทำอะไรแล้วเดี๋ยวคนเขาก็จะอยากแห่กันมาเองอะไรเงี้ยมีคู่แข่งเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆเลย มีการค้นพบสถานที่ใหม่ๆที่อยากจะไปใช้ชีวิตอยู่เรื่อยๆเพราะว่าถ้าสถานที่เดิมเนี่ยก็คือเข้าไปแล้วกฎระเบียบเยอะแยะมากมายอ่าตอนแรกไม่รู้แต่พอไปอยู่สักพักหนึ่งก็อาจจะรู้สึกอึดอัดก็เป็นไปได้ว่าอาจจะยังมองไปมองหาที่อื่นแทนบ้างก็ได้ เดี๋ยวข่าวนี้ลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับลองมาดูกันว่ามีเมืองไหนบ้างที่ติด top ไฟว์ นี้นะครับ ก่อนหน้านี้อ๊อฟก็เคยมีพูดไปเมืองไหนในยุโรปที่แพงที่สุด ห้ามเอ่ออะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้คือในโลกเลยเอ่อก็ ห้าเมืองที่ราคาถูกที่สุดที่คุณอาจจะอยากไปใช้ชีวิตอยู่ ในรายงานนี้เขาพิจารณาจากสองร้อยยี่สิบเจ็ดเมืองแสดงว่าต้องมีอย่างน้อยก็กรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตอยู่ในไทยไปอยู่ด้วยแน่ๆหรืออย่างน้อยก็กรุงเทพนั่นแหละ ก็คือพิจารณาจาก จากค่าครองชีพนะครับ cost of living แล้วก็อื่นๆอย่างเช่นเรื่องของราคาบ้าน เรื่องของอาหารแล้วก็ระบบขนส่ง อย่างของราคาบ้านเนี่ยพูดเลยของเราดูเหมือนจะถูกแต่ความจริงแล้วคือ บางจริงๆแล้วคือลดเกรด เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คืออ๊อฟก็ได้ไปท่องเที่ยวในยุโรปมาแล้วปีหนึ่งซึ่งเราก็ได้อยู่ Airbnb ซึ่งเป็นบ้านคนท้องถิ่นมาแล้วเกือบยี่สิบแห่ง ซึ่ง พอเลยมาเปรียบเทียบได้เพราะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่คอนโด คอนโดแห่งหนึ่งแล้วก็คือคือจุดเด่นของเราที่ที่อื่นไม่มีแน่ๆเลยก็คือส่วนกลางที่มีสวนมีอะไรเออที่อื่นเขาไม่มีโอเคใช่เออแล้วก็ภายนอกรูปร่างภายนอกของคอนโดที่ดูสวยงามที่ของยุโรปเขาไม่ได้เน้นภายนอกเลยบางทีข้างนอกนี้ยังกับอะไรอะเกา คร่ำครึมากแต่พอเข้าไปข้างในโอ้สวรรค์ชัดๆข้างนอกก็ไม่เน้นเลยส่วนกลางเขาก็ไม่มีอันนี้คืออ่าโอเคอันนี้เถียงไม่ได้ที่เรามี ก็คือส่วนกลางที่ดีที่มีสวนมีอะไรแต่ว่าพอเปิดเข้าไปข้างในก็คือคุณภาพของห้อง คือราคาเราถูกกว่าก็จริงแต่ว่า อ่าเรื่องของพื้นที่ก็น้อยกว่ากันมากด้วย อันนั้นเขาแพงแต่ว่าเขาได้พื้นที่เยอะ แล้วก็ประมาณว่าชั้นหนึ่งอาจจะแบ่งกันได้หลายห้องเลย แล้วก็พวกวัสดุอะไรต่างๆ ก็คุณภาพสูงมาก ส่วนเรื่องของอาหารก็คือของอันนี้ที่เขาเปรียบเทียบของกับของประเทศเรากับของ ต่างประเทศก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของอาหารเนี่ยใช่ของเรายังคงถูกวงเล็บ ถ้าเราซื้อที่ข้างนอก คือถ้าของยุโรปเนี่ยถ้าเรากินทำตามร้านอาหารจะแพง แต่ถ้าเกิดเราซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมาทำกินเองก็จะถูกกลายเป็นว่าถ้าเราอยู่ยุโรปแล้วเราซื้อมาทำกินเองเทียบกับอยู่ประเทศเราแล้วก็ ส่วนใหญ่จะต้องไปกินข้างนอก หมายถึงว่าคนอยู่สั้นๆนะครับ ก็คือไม่คงไม่มีเวลามาเออเพราะอุปกรณ์ที่เขาให้ที่คอนโดให้มาก็ไม่ครบด้วย ก็เลยส่วนใหญ่จะกินข้างนอก เอาเข้าจริงแล้วราคาก็อาจจะเรียกได้ว่าไล่เลี่ยกันกับตอนอยู่ยุโรปแล้วไปซื้อวัตถุดิบมาทำกินเอง ส่วนระบบขนส่งเนี่ยอาจถ้าเป็นระยะไกลอาจจะไม่มีข้อเปรียบเทียบกันมากนัก เพราะว่าของเราไม่แทบจะไม่มีรถไฟ อะไรที่สะดวกเลย แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับการเดินทางในเมืองแล้ว ก็ถ้าอยู่ตามเมืองใหญ่ๆเนี่ยแล้วเอาความสะดวกเนี่ยก็ต้องเรียกรถด้วยแอปพลิเคชันใช่ไหมครับ เอาเข้าจริงแล้วราคาก็พอฟัดพอเหวี่ยงกับที่อยู่เมืองใหญ่ของยุโรปแล้วก็ แล้วก็ซื้อเป็นตั๋ววันหรือซื้อเป็นตั๋วเดินทางในเมืองด้วยอะไรเงี้ย ก็คือค่าเดินทางนี่ถ้าถ้าอยู่ไทยแล้วเน้นสะดวก ก็อาจจะค่าใช้จ่ายจะอาจจะไล่เลี่ยกับอยู่ยุโรปแล้วซื้อตั๋วการเดินทางในเมือง เอาเป็นว่าก่อนจะไปถึงที่ถูกที่สุดนะครับ อันนี้เขาพูดถึงที่แพงที่สุดก่อน ที่แพงที่สุดเนี่ยก็จะมีฮ่องกง แล้วก็เมืองในสวิตเซอร์แลนด์อย่างซูริกหรือเจนีวา บาเซล เบิร์น โอ้โห เกือบเอาเป็นว่าสวิสนี่แพงเกือบทั้งประเทศอยู่แล้ว แล้วก็เทลอาวีฟ นะเทลอาวีฟ อิสราเอลก็แพงเหรอ อ้าว ใครคิดว่าไปเที่ยวอิสราเอลแล้วจะถูก เอ่อ นิวยอร์ก สิงคโปร์ โตเกียว ปักกิ่ง ฮะ ปักกิ่ง ติดกับเขาด้วยเหรอ ก็คือตอนนี้แน่นอนว่าเป็นเมืองที่ค่าครองชีพแพงที่สุดในโลก ปักกิ่งนี่คือไปติดโผซะแล้วนะ โอเค ก็คือเมืองบนยอดนี่ก็พูดแค่นิดเดียว ยังไงก็แพงมาดูเมืองที่อยู่ด้านล่าง ที่ที่ราคาถูก เมืองแรกนะครับมือคือเมืองคราโค ของโปแลนด์ เอ๊ะ อยู่ในยุโรปไม่ใช่หรือ ได้อันดับที่ คือคืออย่างที่บอกนะ ไม่ใช่เอาแค่ราคา ก็คือพิจารณาจากหลายอย่างมาก อ่า ก็คือโดยรวมแล้วทั้งถูกแล้วก็มีความเหมาะสมในหลายด้าน ได้อันดับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ จาก สองร้อยยี่สิบเจ็ด เพราะถ้าเอาถูกสุดนะ ไปเอาอันดับ สองร้อยยี่สิบเจ็ด มาเลยดีกว่า คือเมืองนี้เป็นเมืองที่อยู่ทางใต้ของโปแลนด์ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากพรมแดนของประเทศเช็กรีพับลิก ก็คือมีเป็นเมืองที่มีสวนที่สวยงาม มีสถาปัตยกรรมที่ ที่ stunning เลย ที่ตกตะลึง ก็คือข้อดีคือเมืองเก่าแก่นั่นแหละ ที่เป็นเมืองเก่าที่ น่าสนใจที่สุดเมืองหนึ่งของยุโรป ใครจะรู้ว่า สามารถเช่า Entire One Bedroom Apartment ในคราโคได้ เดือนละแค่ หกร้อย ยู เอส ไม่ถึง สองหมื่น เลยนะ เช่าแบบว่าห้องห้องอพาร์ตเมนต์ห้องนอนอพาร์ตเมนต์ทั้งห้องได้เดือนละไม่ถึง สองหมื่น ถือได้ว่าถ้าใครไปแบบอยู่ยุโรปนานๆ แล้วก็ท่องเอ่ออาจจะเป็นจุดแวะพักที่ดีอยู่เหมือนกัน ถ้าไปแบบเหมือนว่าไปประเทศแพงแล้วก็สลับมาอยู่ประเทศถูกบ้าง จะได้เฉลี่ยเฉลี่ยค่าใช้จ่าย แล้วใครที่เป็นนักดื่มยามค่ำคืนก็ เรียกว่าเบียร์ที่อยู่ในบาร์ต่างๆเนี่ยราคาแค่ประมาณสองยูโร ออกจากยุโรปแล้วก็มาเมืองเคปทาวน์ อยู่ที่ประเทศแอฟริกาใต้ เป็นสถานที่ยอดนิยมของนักท่องเที่ยว แล้วก็เป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมมากในการที่จะไปเที่ยว โอ้ ตามรูปนี้ธรรมชาติเขาก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือเนี่ยมีภูเขา อันนี้เรียกอะไรที่ <laughs> ภูภูเขาแบบเนี้ยอยู่ผ่ากลางอยู่ใจกลางเมืองเลย แล้วก็แน่นอนว่าล้อมรอบด้วยทะเล เนี่ยทางขวาจะเห็นทะเลอยู่ สำหรับคนที่มองหาสถานที่ที่ต้องการคุณภาพชีวิตที่ดี เมืองนี้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดอย่างแน่ เมืองหนึ่งอย่างแน่นอนที่จะเรียกว่าบ้าน โอ้โห คือชื่อว่าแอฟริกาใต้เนี่ยก็ไม่ได้มีแต่ชาวแอฟริกันนะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่ หัวมุมอ่ะ ก่อนที่จะเลี้ยวเข้ามาเอเชียใต้ไง ก็คือเดินเรือมาจากยุโรปหมายถึงสมัยก่อนเนี่ย เสร็จแล้วก็แอฟริกามันเหมือนทางล่างล่างๆมันเป็นเหมือนแหลมๆหน่อยนึงไงเนี่ยคือเป็นที่ตั้งของประเทศนี้ ก็คือเหมือนหัวมุมที่จะเลี้ยวไปเข้าเอเชีย ฉะนั้นก็จะมีชาวยุโรปเนี่ย อพยพมาอยู่ด้วย ก็คือเราสามารถเช่าห้องแบบสตูดิโอในเคปทาวน์ได้แค่เดือนละ สี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ก็ประมาณ หมื่นห้าพัน หรือว่าเช่าแบบ one bedroom apartment เดือนละ ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ ก็ประมาณ หมื่นแปดพัน กว่า โอ้มีแบบนี้ด้วย นี่มันสูงขนาดไหนเนี่ยขึ้นมานั่งอยู่บนนี้ เมืองเคปทาวน์เนี่ยยังคงล้อมรอบด้วย เอ่อ ธรรมชาติที่สวยงามที่สุด ในโลก เอ้ย ในดาวดวงนี้อ่ะ <laughs> most beautiful nature on the planet ก็คือมี เส้นทาง road trip ต่างๆมากมาย เออต้องขับรถอย่างเดียวเลยหรือเปล่าเนี่ย อ้อ ลืมไปแอฟริกาใต้ อ่ะ เมืองเคปทาวน์นี้ เมืองเคปทาวน์ไม่ใช่ทั้งประเทศแอฟริกา เอ่อ อันดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ จาก สองร้อยยี่สิบเจ็ด ถัดมาเมืองโบโกตา อันดับ สองร้อยห้า จาก สองร้อยยี่สิบเจ็ด อยู่อเมริกาใต้นะครับ ประเทศโคลัมเบีย เมืองหลวงของประเทศโคลัมเบีย เป็นอีกเมืองหนึ่งที่เอ่อให้ทำให้คุณมีเขาเรียกอะไรมีคุณภาพชีวิตที่ดีในราคาที่ต่ำมาก ก็คือการเช่า one bedroom apartment ในใจกลางเมืองเนี่ยแค่ สี่ร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน รู้สึกว่าราคานี้นะ ตอนที่เราหาใน Airbnb ของกรุงเทพเนี่ย ราคานี้ไปอยู่ชานเมือง สี่ร้อย ดอลลาร์ก็ประมาณ หมื่นสามพัน แล้วก็การเป็นเมืองใหญ่ที่สุดในในประเทศนี้ ฉะนั้นคุณจะไม่มีวันเบื่อ เมื่อคุณอยู่ที่นี่จะมีอะไรให้ทำมากมาย และที่สำคัญคือที่กรุงเทพแพ้ขาดลอยคือเมืองหลวงของเขามีรถรางด้วยโอ้แต่ของเราก็ไม่มีภูเขาเนาะ แต่แต่แต่จังหวัดที่มีภูเขาเราก็ไม่เคยมีแม้แต่รถรางหรือว่ากระเช้ารถรางขึ้นเขานะ เขามีนะเขามี คุณจะเจอกิจกรรมต่างๆมากมาย ทั้งสถานที่เก่าแก่ทางวัฒนธรรม หรือ museum เยอะแยะ หรือว่าเดินอยู่ท่ามกลางศูนย์กลางของโคโลโคโลนี คืออะไรเออหรือว่าไปนอกเมืองไป hiking จะเจอป่าที่สวยงาม แล้วก็น้ำตกที่สวยงาม แล้วก็เมืองทบิลิซิ ก็อันดับร่วงลงมาเป็น สองร้อยสิบเจ็ด จาก สองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ เกือบท้ายเลย เป็นเมืองหลวงของประเทศจอร์เจีย ซึ่งคนไทยสามารถได้ฟรีวีซ่าถึง สามร้อยหกสิบห้า วัน คือกลายเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดใน ในในเท่าที่อ่านมาแล้ว เพราะว่าได้ฟรีวีซ่าไง ประเทศอื่นที่ก่อนหน้านี้คือขอวีซ่าหมดเลย คือเป็นเมืองทั้ง เป็นเมืองที่เป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็เป็นทั้งสถานที่อยู่ที่ละที่ราคาถูก เป็นเมืองที่ค่อนข้างเป็นที่ยอดนิยม popular สำหรับ digital nomad ก็คือคนที่ทำงานผ่านทางไกลนี่แหละ ก็คือเป็นกลุ่มคนที่มองหาสถานที่ที่คุณภาพชีวิตดี แต่ราคาไม่แพง ฉะนั้นอย่างเมืองในไทยเนี่ย อย่างเชียงใหม่เนี่ยก็เลยเป็นที่นิยม เพราะว่าราคายังไม่แพงมาก แต่ว่า อะไรเรื่องของอินเทอร์เน็ตน้ำไฟอะไรโอเค มีเหตุผลหลายประการมากที่ทำให้เมืองนี้ยังคงเป็น ทั้งที่ที่สะดวกสบาย ทั้งที่ประหยัดด้วย นี่ครับเป็นเมืองวิวของเมืองทบิลิซิ ทีนี้ค่าเช่าต่อเดือนก็จะอยู่ที่ ประมาณ สี่ร้อย ยู เอส ดอลลาร์ ก็ประมาณ หมื่นสามพัน เหมือนกัน คือที่เราพูดถึงยุโรปเนี่ยก็คือถ้าจะให้ราคาแบบค่ากินค่าอะไรไม่ค่อยแพงมากก็คือเราต้องเอามาทำกินเอง แต่สำหรับเมืองนี้แม้กระทั่งการไปกินข้างนอกก็ยังคงราคาถูกอยู่ดี ก็คือราคาทั้งอาหารและเครื่องดื่มค่อนข้างต่ำ แล้วมาดูเมืองที่ถูกที่สุดในข่าวนี้นะครับ อิสตันบูล ฮะ เมื่อกี้สองร้อยสิบเก้าใช่ไหมอันดับอันนี้สองร้อยยี่สิบสองจากสองร้อยยี่สิบเจ็ดอิสตันบูล ก็ถือว่าจะดีที่สุดในแง่ของของทั้งราคาและอื่นๆก็ไม่แปลก เพราะว่าพวกเราเคยไปมาแล้วใน GoNoGuide ซีซั่นสามเพราะว่าค่าเดินทางเขาก็ถูกจริงก็คือระดับราคาแค่ ประมาณสิบกว่าบาทเท่านั้นเอง ซึ่งสามารถ ตั๋วเดียวกันสามารถขึ้นเรือได้ด้วยล่องช่องแคบบอสฟอรัสซึ่งเป็นช่องแคบที่คือชื่อช่องแคบแต่จริงๆคือใหญ่มากใหญ่กว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเยอะแล้วก็มีการล่องเรือลำใหญ่เนี่ยในรูปจะเห็นเรืออยู่ใช่ไหมราคาแค่ สิบยี่สิบ บาทเท่านั้นเองถูกมาก คนที่ที่ตุรกีเนี่ยเขาเหมือนจะหน้าตาโหดนะแต่จริงๆคือ คือใจดีแล้วก็ยังชอบขอถ่ายรูปอีกด้วย คือขอถ่ายรูปเรากับเขาอะ ถ้าคุณต้องการสถานที่ที่ทั้งมีคุณภาพชีวิตที่สูง โดยที่ไม่กระเทือนกระเป๋าเงินของคุณหนักเกินไปอิสตันบูลเป็นสถานที่ที่ควรน่าควรพิจารณาคือตอนไปเที่ยวเนี่ย ก็ก็เป็นหนึ่งในเมืองที่เราเคยอยู่นานที่สุดวงเล็บหมายถึงถ้าเราอยู่ในโหมดเที่ยวนะครับอ่า แต่ว่าตอนที่เราท่องเที่ยวหนึ่งปีเนี่ยเราอยู่ในโหมดของทำงานไปด้วยก็เลยอยู่ที่ละเดือนแต่ว่าถ้าเอาแค่เที่ยวจริงๆอย่างเดียวเนี่ยอิสตันบูลเป็นเมืองที่เราอยู่นานที่สุด คือมันจะมีส่วนของที่ค่อนไปทางชานเมืองอ่ะซึ่งก่อนหน้านี้เคยเข้าใจผิด คิดว่ามันไกล แต่ว่าจริงๆชานเมืองเนี่ยแหละที่เหมือนเขาจะเริ่มไปสร้างคอนโดหรือสร้างอะไรตรงนั้นน่ะคิดว่ารอบหน้าถ้าได้ไปอีกคงจะลองไปอยู่ชานเมืองดูน่าจะเป็นสถานที่ที่ที่ทั้งเอ่อ อะไรนะธรรมชาติร่มรื่นแล้วก็ทั้งมีความสงบแล้วก็ที่อยู่ดี เมืองอิสตันบูลเนี่ยยังนับได้ว่าเป็นเมืองที่เอ่อมีผู้เข้ามาเยี่ยมชมมากที่สุดในโลกเหรอ โอ้ แล้วก็มีสิ่งต่างๆให้ทำมากมายอีกด้วยเอาเป็นว่าแค่ไปยืนอยู่ริมท่าเรือเนี่ยก็เจ๋งแล้วเห็นเรือวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยก็ร่มรื่นมากแล้ว ก็คือข้อเด่นของเขาก็คือมี local market หรือเป็นพวกบาซาร์ต่างๆเยอะแยะมากมาย แล้วก็สถาปัตยกรรมก็โดดเด่นเพราะว่ามัสยิดของที่นี่เนี่ยสวยงามทั้งสิ้นเลย หรือถ้าเกิดการไปอาศัยใช้ชีวิตอยู่จริงๆก็คือมีทั้งโรงเรียนนานาชาติหรือเอ่ออะไรต่างๆมากมายอ๋อที่ลืมไม่ได้คือค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ก็จะอยู่ที่แค่สี่ร้อยห้าสิบ ยู เอส ต่อเดือนเท่านั้นเอ๊ะแล้วไปอยู่ที่อันดับสองร้อยยี่สิบ กว่าได้ไง เขาเรียงตามความถูกหรือเปล่าหรือยังไงนึกว่าอันดับที่แบบว่ายิ่งตัวเลขมากคืออันดับที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดเลยจะเป็นอันที่ถูกที่สุดแต่นี้ก็แพงกว่าอันข้างบนอยู่นิดนึงแต่ก็ไม่ได้แพงมากนะครับสี่ร้อยห้าสิบ เอ่อ ยู เอส ดอลลาร์ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ต่อเดือน สามารถเช่า one bedroom apartment ได้ แถมยังอยู่ใจกลางเมืองเลยด้วยซ้ำราคานี้ แล้วก็ตุรกีเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่ไม่ได้มีอ่าพวกรถไฟความเร็วสูงอะไร แต่ว่าเขามีรถบัส ซึ่งเป็นรถบัสที่คุณภาพดีมากๆ คือมีไอ้นี่ด้วยนะ สจวตบนรถบัส <laughs> คอยเสิร์ฟขนม <laughs> ไม่ที่อื่นไม่มี เข็นไปเข็นมานึกว่าจะเข็นมาขาย เข็นมาเสิร์ฟ แถมรถบัสเนี่ยเขายังมีทีวีให้ดูด้วย เหมือนกับบนเครื่องบินเลย แถมยังหนังเยอะด้วย บางเครื่องบินบางสายการบินยังสู้ไม่ได้ ครับ แล้วเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงบ้างครับ คิดว่ามีเมืองไหนไหมที่โอเคกว่านี้ หรือว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียนะครับสำหรับคนที่อยากจะลองไปใช้ชีวิตในต่างประเทศที่ราคาไม่แพงนะครับอ๋อแล้วก็ตุรกีเราก็ยังสามารถอยู่ได้ถึงหนึ่งเดือน สามสิบ วันโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าด้วยนะครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ